สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูพลังงานระหว่างคุณกับเขากันนะ เป็นดวงสุ่มเหมือนเดิมนะ ดวงแรนดอมเหมือนเดิม ก็มาดูกันว่าพลังงานส่วนกันอย่างไรนะ ดูจากพลังงานเขาแล้วนะ เขา อยากเอา ชัยชนะความสำเร็จอยากเริ่มต้นกับคุณนะ ก็ดูแล้วพลังงานแบบนี้ขึ้นมาก็น่าจะเป็นคนที่หยุดคุยหยุดคบกันไปแล้วนะคะ อยากจะมาขอเริ่มต้นใหม่ อยากจะเริ่มต้นความรู้สึกใหม่ๆดีๆกับคุณใหม่ อยากจะขอนับหนึ่งใหม่นะ ก็มีความมุ่งมั่นอยู่แหละ แต่มันจะสำเร็จหรือไม่นะ เขาเห็นคุณเด็ดขาดกับเขาเหลือเกิน แต่เขาก็ยังไม่ลดละเลิกนะ ก็ตอนที่คุณขึงขังหรือไม่ยอมกับเขาจริงๆ เขาก็ยัง จะโอนอ่อนผ่อนตามไปอยู่ แต่ความรู้สึกของเขายังไม่อยากจะทำตามที่คุณต้องการสักเท่าไหร่นะ บางทีที่เขานิ่งไปก็เพราะว่าเขาดูท่าทีคุณอยู่ แต่ไม่กล้าที่จะมางัดข้อกับคุณนั่นเองนะ ก็อยากจะเข้ามาอยู่แหละ อยากจะเข้ามาง้อ อยากจะเข้ามาเรื่อยๆนะ จะทำแบบ ทักคุณมาเผื่อคุณจะใจอ่อนมาเช็คดูว่าความรู้สึกของคุณเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย แต่ไม่กล้าเช็คเยอะกลัวคุณวีนใส่แน่นอนนะ ก็กล้ากลัวๆแหละ แต่ความคิดรู้สึกของเขาก็คือยังไม่ยอมแพ้นะคะ ก็มาดูของคุณมั่ง ของคุณเหรอ ดูว่า คุณไม่ค่อยจะสนใจเขาแล้วนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขานั่นแหละที่ทำให้ คุณมีความรู้สึกเป็นแบบนี้นะ อาจจะไม่แบบ ไม่ชัดเจนนะ ทำอะไรไม่ อะไรอะ คุณให้ความรู้สึกกับเขาไปมาก แต่เขากลับแบบทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย คือการให้และการรับไม่เท่ากันนะ ก็เลยเหมือนกับมันอึมครึมแล้วตอนนี้ถึงกลับมาคุณก็ไม่ชัดเจนกับเขาแล้ว คุณไม่ใช่ให้เขาเป็นคนที่สำคัญเป็นเบอร์หนึ่งในใจหรือคนคนเดียวแล้ว คุณจะไม่ชัดเจนกับเขาแล้วนะ คุณคิดอย่างนี้ และคุณจะมุ่งมั่น ในชีวิตของคุณไปเรื่อยๆ ในอนาคตของคุณ คุณจะมองการไกลไปในอนาคตของคุณ แล้วก็อยู่ด้วยตัวเองมีความสุขนะ เพราะคุณเบื่อที่จะมาทะเลาะกันแล้ว ไม่อยากจะอยู่ในช่วงเวลาที่ทะเลาะหรือไม่มีความสุขใจแล้ว คุณอยากจะออกมาจากตรงนี้แล้ว เพราะมันมีแต่ความวิตกกังวล มีแต่ความโศกเศร้า ถ้าเขาให้คุณได้แค่นี้ คุณก็จะปลีกออกมานะ ปลีกตัวออกมา แล้วก็จะให้ความสำคัญแก่ตัวเองดีกว่า แล้วก็ได้มากกว่าที่เขาให้กับคุณนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะให้คุณได้ไม่ชัดเจนหรือได้ไม่มากนะ คุณคิดว่า คุณเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็เดินออกมา แล้วตอนนี้คุณมีความสุขมากมายมากกว่าอยู่กับเขาอีกเนาะ ดูจากพลังงานแล้วนะ คุณเหมือนกับคุณตั้งหน้าตั้งตาแบบศึกษาหาความรู้หรือทำอะไรนะตอนเนี้ยเหมือนกับเริ่มต้นทำอะไรทำงานอดิเรกหรือ แบบว่า พัฒนาตัวเองอยู่อะให้มันดีขึ้นนะคะ ทำให้ตัวเองดูดีเอาความรู้ใส่ตัวเองหรือบางทีบางคนอาจจะเริ่มทำอะไรงานอดิเรกหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้ทำศึกษาเรื่องของการทำอาหารหรืออะไรก็ได้นะตอนนี้เหมือนกับคุณเริ่มที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วนะไม่สนใจไม่รอเขาแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าคุณก็ตัดเขาออกไป แล้วมาดูเขาว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป หลังจากที่ถูกคุณตัดหรือเขาก็ตัดคุณด้วยอะไรก็ตามนะความสัมพันธ์มันได้จบลงแล้วนะเขารู้สึกได้แต่เขาก็ยังมองหาในอนาคตว่าสามารถจะเข้าไปได้ไหมก็อยู่คนเดียวโดนเขี่ยทิ้งแล้วอะเนาะก็ต้องมาอยู่คนเดียวแต่ก็ส่องคุณนะดูคุณอยู่ก็ ดูด้วยอาจจะมีความห่วงด้วยหรือว่าส่องแต่ก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่แล้วเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาในเรื่องของการเงินด้วยแหละนะเขาก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะอาจจะไม่พร้อมที่จะเข้าไปง้อคุณในตอนนี้นะแต่ก็คิดว่า เดี๋ยว ขอตั้งตัวก่อนขอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเดินทาง เข้าไปพูดคุยกับคุณใหม่นะแต่มันจะสำเร็จหรือไม่เพราะว่ามันได้จบลงไปแล้วแล้วก็ คุณก็ตั้งใจของคุณแบบนั้นแล้วนะเอามาดูกันต่อคุณจะเป็นอย่างไรนะตอนนี้ แล้วที่เขาเงียบหายกันไปนะคะ ก็ระหว่างคุณได้แบบ เทความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมีให้เขาทิ้งไปแล้วนะความทรงจำหรืออะไรก็ตามที่ เกี่ยวข้องกับเขาคุณได้ เททิ้งหมดแล้วนะไม่เก็บไว้แล้วนะถึงจะเป็นความรู้สึกดีๆหรือแย่ๆก็ตามคุณได้ทิ้งออกไปจากตัวคุณหมดแล้วตัดจริงตัดจบนะสำหรับคุณแต่มันก็มี บ้างแหละที่ยังมี ความรู้สึก เล็กๆน้อยๆติดค้างคานะถ้าคุณจะมองในอนาคตเหรอสำหรับคุณนะพลังงานบอกว่า คุณจะมองคนที่ คู่ควรกับคุณ บุญบารมีเท่ากับคุณ ให้และรับเท่ากันเขาเอาใจใส่คุณคุณเอาใจใส่เขาเขารักคุณคุณรักเขามั่นคงต่อกันไม่โลเลไม่ต้องเจ้าชู้ถ้าเจ้าชู้ก็ไม่ต้องมามีความรักที่มั่นคงไปไกลๆนะสำหรับคุณ <laughs> ไม่บอกเอาตามพลังงานให้นะ ก็ มันก็จะเป็นความรักที่คุณต้องการความมั่นคงนะ บางคนบอกแม่หมอดูจัง <laughs> วันนี้เหนื่อยค่ะ ก็เลยแบบว่า <clears throat> ถ้าคุณจะดูจริงๆ คุณจะดูความรักที่มีความรักแท้เท่านั้น รักมั่นคงเท่านั้น รักจริงๆจังๆเท่านั้น ถ้าโลเลหรือไม่ใส่ใจไปไกลๆนะ แล้วก็อย่ากลับเข้ามานะสำหรับคุณพลังงานนี้ เพราะว่าคุณก็มองอนาคตของคุณเช่นกัน คุณจะไม่ยอมเสียเวลาให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในความรัก ถ้าจะกลับเข้ามาคุณก็ไม่เอาแล้ว ประมาณนั้นนะ เป็นความรู้สึกที่แย่ๆ ไม่อยากจะ ไป ทะเลาะวิวาท หรือว่า คุณคิดว่าคุณได้เด็ดขาดกับความรู้สึกนี้แล้ว น่าจะเป็นพลังงานที่เขาทำกับคุณเสียใจ เจ็บช้ำเสียใจมา อาจจะไม่เห็นคุณค่าจริงๆเนาะ ดูจากคุณแล้ว เหมือนกับคุณจะเห็นคุณค่าของตัวเองมากๆ แล้วมาดูการขอเขาอีกทีนะ เขาเหรอ เขาก็จะโอนอ่อนผ่อนตามกับคุณไปก่อน ทั้งๆที่ เขา บางทีเขาไม่รับรู้อะไรจากคุณแล้วนะ คุณสร้างกำแพงมาแล้ว เขาก็เสียใจเหมือนกัน เป็นความรักที่นิ่งกันไปแน่ๆ เขาแก้ไขไม่ได้นะตอนนี้ แต่ก็พยายามสืบสาวราวเรื่อง ถามเพื่อนฝูง หรือให้คนอื่นส่องแทนหน่อย หรือเอาเฟซอื่น เอา account อื่น account ที่ตั้งขึ้นมาใหม่มาดูแทนนะ มาดูความคืบหน้าของคุณต่อนะ คนคนนี้ ก็นั่นแหละ เขาพยายามจะปรับปรุงในสิ่งที่คุณชอบนะ เขาจะทำสำเร็จหรือไม่ มาดูกัน โอ้ ตอนนี้เขากลับเครียดแล้ว ตอนแรกคุณอาจจะ มีความกังวล ไม่มีความสุขในความรักครั้งนี้ แต่ตอนนี้ไอ้ความกังวลน่ะ มันวนมาถึงเขาแล้ว มันถูกโยนข้ามมาฝ่ายเขาแล้วล่ะนะ เขาจะได้รับรู้ว่าสิ่งที่คุณเคยได้รับ เคยเป็น เป็นอย่างไร สิ่งที่คุณเคยรอคอยเขา แต่เขากลับเห็นคุณค่าของคนอื่นนะ คนอื่นให้ความสำคัญกับคนอื่น สำหรับคุณรอก่อนนะ ตอนนี้คุณก็ได้แต่ให้เขารอไปก่อน รอไปเรื่อยๆ แล้วไม่มี เวลาที่จะสิ้นสุดในการรอคอยด้วยนะ ตอนนี้เขาเจ็บมากๆ เสียใจมากๆ ตอนนี้ ไอ้อุปสรรคหรือความวิตกกังวล ความเครียดถูกโยนข้ามไปฝ่ายเขาแล้วนะคะ แล้วมาดูฝ่ายคุณอีกทีนึงนะ ว่าเป็นอย่างไร บางทีแม่หมอก็ไม่โชว์ไพ่นะ เพราะว่ามันวางแล้วมันเลอะเทอะนะคะ มันเต็มหน้ากล้อง คุณเหรอ ตอนนี้คุณปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้ ชีวิตคุณมีดีขึ้นน่ะ คุณปรับเปลี่ยนตัวเองได้เป็นอย่างดี แล้วก็โอ้โห เป็นคนที่มีคนเข้าหานะ เป็นคนที่เหมือนกับ รอคอยความรักอะแต่เป็นความรักที่มันมีความมั่นคงนะ ก็มีคนเข้าหาคุณดูดีขึ้น สวยงามเลยแหละ มีสง่าราศีแล้วก็ การเงินคุณก็มีความมั่นคง คุณไม่เดือดร้อนไง คุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนที่จะเลือกคนแบบ ไม่สมศักดิ์ศรีมาคู่ควรคุณเนาะ โอ้โห แล้วก็พลังงานบอกอีกว่า ตอนนี้คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองมากๆเลยนะ เป็นความสุขยังชัดเจนเหมือนเดิมว่า คุณยัง ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินน่ะ แล้วก็อยู่ได้ด้วย ความสุขมากมายอะ ถ้าอยู่กับครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่มีความสุขอะ คุณทำตัวเองแบบมีความสุขอะ จนเขาอิจฉา จนเขาแบบว่าทำไมเขามาเครียดตอนนี้ ทำไมคุณไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะ ไม่รู้เรื่องอีกละ นั่นแหละ ก็คือกรรมของเขาแหละนะ กรรมของเขาที่เขาต้องเจอบ้าง วิบากกรรมมีจริงนะ ทำดีได้ดี ไม่ใส่ใจเขาก็โดนไม่ใส่ใจบ้างนะ เขาจะทำเป็นไม่ใส่ใจคุณก็ทำไม่ได้นะ ยิ่งคุณเฉย ยิ่งคุณตัดจบจริงๆอ่ะ เขายิ่งอยากวิ่งเข้าหา เขายิ่งร้อนรนว่าเขาทำผิดอะไรมากมาย คุณถึงได้ไม่สนใจเขาขนาดนี้นะ คุณได้ มองไปข้างหน้าแล้วพยายามเดินข้ามผ่านไอ้ สิ่งต่างๆที่มันทำร้ายความรู้สึกคุณ คุณมองอนาคตอย่างเดียว เพราะตอนนี้คุณมีความสุขแล้ว มีคุณค่า มีคนเข้าหาเยอะนะ มีคนชื่นชอบคุณเยอะ แล้วก็คุณแบบอยู่ได้ด้วยตัวเอง มันไม่เดือดร้อนอะ ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครๆด้วย คนเข้าหาคุณจะต้องมีความพร้อมและความมั่นคงในเรื่องของความรักอยู่แล้ว ใครไม่มี อะไรอะ ที่คุณสมบัติพอ คุณไม่เลือกค่ะ เพราะคุณเลือกได้ตอนนี้นะ คุณเลือกได้ คุณไม่สนใจแล้ว คนไม่ดีคุณไม่เอาเข้ามาในชีวิตให้มัน เปลืองพื้นที่ของชีวิตนะ ดูแล้วอะ เพราะคุณเคยเจ็บมาเยอะ คุณเคยเจ็บมามากแล้ว มากที่สุดของคุณแล้ว คุณเลยเดินออกจากความเจ็บปวดนั้น แล้วก็ อยู่กับตัวเองซึ่งมันมีความสุขมากๆในตอนนี้ ความสุขมากกว่าที่อยู่กับเขาที่ทนแบบทำให้เขาเอาใจใส่เขาแล้วก็ เขาเหรอให้บ้างแต่ให้ไม่เท่าที่คุณใส่ใจเขาอะแล้วดันไปให้คนอื่นๆน่ะมีความใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นๆมากเกินไปตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมนั่นแหละ อาจจะเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถกลับคืนมาก็ได้นะความพลังงานตรงนี้อาจจะบอกได้เลยว่าเขา จะกลับเข้ามาได้ไหมเนาะดูขอต่ออีกนิดนึงแล้วกันเนาะว่าจะยังไงต่อไป โอ้โห เขาก็อยากจะทำทุกอย่างนะให้คุณกลับเข้ามาแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงตัวเองนิสัย สันดานก็ตามเขาจะพยายามเปลี่ยนตัวเองสิ่งที่เขาไม่รู้หรืออะไรก็ตามเขาจะเอาชนะคุณกลับ เอาคุณกลับคืนมาให้ได้เขาคิดว่าที่เขาพลาดพลั้งไปเขาไม่ได้ตั้งใจ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขาตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละแต่ก็เดี๋ยวขอดูพลังงานคุณอีกทีว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมตอนนี้เขาก็ นิ่งอะนิ่งแบบโกรธอะ โกรธตัวเองหรือเปล่าที่เป็นคนทำก่อนเนาะ ก็ ถึงแม้จะอยู่คนเดียวถึงแม้เขาอาจจะไม่ เดือดร้อนอะไรมากมายนะแต่เขาไม่มีความสุขหรอกนะเหงา พูดคุยกับนกกับกาไปนะเหงาค่ะมีคนเข้าหาแต่ก็ไม่ได้ สนใจเพราะตอนนี้เครียดเครียดว่างงกับชีวิตว่าทำไมคุณต้องตัดเขาเด็ดขาดตอนแรกนึกว่างอนแค่เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็ เขาทักไปก็น่าจะจบอะไรเงี้ยก็น่าจะเคลียร์ได้น่าจะง้อได้อะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่อย่างที่เขาวาดฝันนะมันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเขาอาจจะเคยแบบนี้มาแล้วไงว่าเออไม่เห็นคุณสำคัญคุณอาจจะมีสัญญาณส่งไปให้เขาแล้วว่าเออโกรธนะอะไรเงี้ยงอนนะแต่เขาก็คิดว่า เขาบอกเหตุผลไป แต่คุณก็รับได้แล้วมันก็ผ่านไปทุกครั้งเอาแหละไม่รู้ว่าครั้งไหนเป็นครั้งสุดท้ายนะจำไว้นะไม่ว่าใครก็ตาม <laughs> ที่จะแบบว่า มีความกลุ้มกลิ่มมีความที่แบบว่าพราวคิดว่าตัวเองแน่หลอกได้โกหกเอาตัวรอดไปได้นั่นแหละไม่รู้ว่า ของมีค่าที่อยู่ข้างคุณนะจะหลุดมือไปเมื่อไหร่ครั้งไหนเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้โกหกเขานะนั่นแหละ ก็เป็นการสัญญาณบางทีมันไม่ได้เตือนกันบ่อยๆนะอาจจะไม่มีสัญญาณเลยก็ได้ที่จะเตือนคุณแม้แต่ครั้งสองครั้งนะ มาดูพลังงานคุณค่ะ มาสิคุณบอกว่าถ้าเข้ามาฉันก็จะสู้เหมือนกัน ฉันก็จะยืนหยัดของฉันเหมือนกันว่า ตั้งใจของฉันคือ ไม่นะ ก็ยังมั่นคงอยู่ แต่จริงๆแล้วก็มีความเคยคิดถึงมั่นคงกับเขาอยู่อะแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่ารักตัวเองดีกว่าแต่พอรักตัวเองเสร็จแล้ว มันมีความสุขอะเขาก็ตัวคุณก็เลยไม่อยากกลับไป เจอกับสิ่งที่แย่ๆอีกแล้ว เพราะคุณคิดว่าสิ่งที่คุณเจอมามันมากพอแล้ว คุณจะไม่ให้มัน มากไปกว่านี้อีกแล้วนะคะ คุณเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วณตอนนี้นะ แล้วก็ไม่อยากจะกลับไป เจออดีตที่มันแย่ๆอีกแล้ว ที่ผ่านมาถ้าวัดกันแล้ว ความรู้สึกแย่ๆที่คุณได้พบได้เจอ มันมากกว่าความรู้สึกดีๆที่ เขาทำให้คุณด้วยซ้ำ ฉะนั้นคุณตัดใจแล้วว่า ขอเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะ ขอเริ่มต้นกับคนที่พร้อมเท่านั้น ถ้าไม่พร้อมเชิญ next station ต่อไปได้เลยนะ คุณรักตัวเองและคุณไม่ต้องการให้เขาเข้ามาอีกแล้ว เพราะคุณไม่อยากเจ็บอีกแล้ว ดูจากพลังงานแล้วนะ เขา จะเป็นอย่างไร เขาจะยอมแพ้ไหม ต่ออีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่งพอละ เขาจะเอาอย่างไรอะถ้าเขาเจอคุณแบบนี้แล้วนะ เหมือนเขาก็อยากจะสู้อะนะ เขาก็จะทำแบบไม่สนใจ ถ้าคุณจะนี่เขาถ้าคุณจะเฉยกับเขา เขาก็จะ อาจจะง้องอนคุณไปก่อนนะ เขาก็จะอยากเอาชนะ อยากเอาคุณคืนมาให้ได้ ทีนี้แหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไปบนไปขอแน่เลย ตอนนี้นะ พึ่งตัวเองไม่ได้ไง ไม่มีอะไรให้ คุณสมบัติดีๆให้ผ่านเกณฑ์ ก็เลยต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ตอนนี้ ขอให้ความรักกลับคืนมา ถ้ากลับคืนมา เขาอาจจะ มีขอพรหรือ บนไว้นะ ถ้าคุณกลับคืนมาหรือได้ความรักที่คุณ เคยมีให้เขากลับคืนมา เขาจะต้องไปแก้บนหรือเปล่า เขาจะทำอะไร เขาน่าจะมีคำพูดที่ ขอพรแล้วก็ต้องไป ยื่นแก้บนอะ เพราะว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับคืนมา เขาไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะ มุ่งมั่นตั้งใจ จะมาเอาอะไรตอนนี้กับตอนที่เสียไปแล้วเนาะตอนที่คุณยังอยู่กับเขาทำไมไม่เอาใจใส่นั่นแหละ นั่นแหละเนาะไม่รู้จะสงสารหรือสมน้ำหน้านะคะ มาดูของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ฝ่ายคุณ เขาจะมีความมุ่งมั่นแล้วตอนนี้ขอพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละ ดูซิว่า เขาคิดว่าคุณเป็นคู่เขา เขาจะเอาคุณกลับมาให้ได้ คนคนนี้มารู้คุณค่าของคุณก็ตอนที่สูญเสียไปแล้วเนาะ มาดูนะ คุณล่ะ สำหรับคุณมองอนาคตไปไกลแล้ว แต่ก็ มันก็เป็นความยุติธรรมจะเกิดขึ้นนะ ถ้าคุณทำดีที่สุดแล้ว เขาให้คุณตัดสินใจเองอะความยุติธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างคุณมากกว่า เพราะคุณอาจจะเคยทำดีกับเขามากมายก็ได้นะ แต่คุณเคยรอคอยเขา คุณเคยมีความมั่นรัก มีความมั่นคงกับเขาอะขยายอีกใบ โอ้โห คุณเคยรอคอยความรักแล้ว แล้วเขาไม่มีให้คุณ หรือมีให้น้อย หรือมีไม่เท่ากันนะ คุณก็เลยจะจบ คุณขอความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณละกันนะ นั่นแหละ และคุณอยากจะเริ่มใหม่กับคนที่มีความรัก แล้วก็มั่นคงกับคุณมากกว่านะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละกันนะคะ ส่วนเขาจะเอาชนะคุณได้อีกไหมเนาะก็แต่ตอนนี้คุณยังยืนยันนะตอนนี้นะ คุณยังยืนยันว่าถ้าคุณจะเจอขอคนที่มั่นคง ขอเริ่มต้นใหม่กับคนที่เห็นค่ากับคุณ มีความรักเอาใจใส่กับคุณมากกว่า เอาใจใส่กับคนอื่นๆ คุณยังยืนยันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็นั่นแหละ นั่นคือพลังงานระหว่างเขากับคุณเป็นแรนดอมสุ่มนะ ก็ยังไงก็ถ้าตรงก็คอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันทุกๆครั้งนะคะ ก็แม่หมอมีเวลาก็เข้าไปอ่านทุกครั้งแหละ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ขอให้เจอความรักสุขสมหวังนะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานฝ่ายไหนก็สลับกันเอาเอง ก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังกันละกันนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ